คือบ้านที่ทิกอยู่ตอนนี้ก็เนื้อที่ประมาณ 65 ตารางเมตรนะคะ ก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณเกือบ 20 ล้านบาทนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TickeyPiggy Channel อีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้นะคะที่จะมารีวิวบ้านที่สวีเดนกันนะคะ ก็มีน้องขอมานะคะว่าอยากให้พี่ทิกรีวิวบ้านนะคะก็มาทำตามคำสัญญานะคะ ที่เราสัญญากับน้องไว้ว่าเราจะรีวิวบ้านให้ดูกันนะคะ ไม่คิดเลยว่าแบบจะได้มารีวิวบ้านใน YouTube อ่ะทุกคน <laughs> นี่คือแบบครั้งแรกเลยอะ <laughs> พอได้ทำ YouTube เราได้แบบได้เปิดโลกอะไรหลายอย่างมากเลย ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมีอะไรที่แปลกใหม่มากๆอะสำหรับเรา โอเคค่ะ คลิปนี้จะมารีวิวบ้านกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ <laughs> โอเคไปรีวิวบ้านกัน
นี่ก็จะเป็นประตูบ้านทิกนะคะ ก็ติดอยู่กับลิฟต์เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบ้านกันเลยดีกว่า ไอ้ก็จะเป็นกิ่งนะคะ ทุกคน กิ่งไว้กดประตูบ้าน นี่ มันก็จะรกๆหน่อย อันนี้ก็เป็นชั้นวางรองเท้า มี3อัน นี่ก็จะเป็นที่แขวนเสื้อนะคะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นแบบที่ไว้แบบถุงมือ แล้วก็แบบผ้าพันคออะไรพวกเนี้ย ชุดตอนเปิดคลิปกับชุดตอนถ่ายไม่เหมือนกัน <laughs> งงนะ งงปะ อันนี้ก็จะเป็นกระจกที่ทิกแบบชอบมากทุกคน มันแบบบานใหญ่มาก ส่วนนี้จะเป็นแบบรูปต่างๆที่ป้าทิกชอบมากนะคะ ทางเข้าบ้านก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นประตูห้องน้ำนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ ทางเข้าห้องครัวนะคะ เดี๋ยวเอาห้องน้ำให้ดูก่อนกัน ห้องน้ำก็คือจะแบบซื่อๆไม่มีอะไร อันนี้จะเป็นเครื่องซักผ้าที่พังแล้ว แล้วก็ไม่มีรถขนออกไปทิ้งนะคะ เราเดินไปดูห้องครัวกันต่อนะคะ มันก็จะเป็นทางเข้าห้องครัวนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบตู้เก็บของใช้ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ตู้อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน เก็บแจกันมั้ง อะไรพวกเนี้ย นี่จะเป็นแบบพวก ที่ทิ้ง กระดาษนะคะ เพราะว่าบ้านติดแยกขยะนะคะ นี่ก็จะเป็น ตู้ ตู้ก็เก็บของทั่วไป ใดๆนะฮะ ก็คืออันนี้จะเป็นแบบที่ใส่กระป๋องนะคะ เพราะว่ากระป๋องมันเอาไปขายได้นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ แล้วก็นี่เป็นตู้ฟรีซ ส่วนข้างบนนั้นเป็นตู้เก็บของเฉยๆไม่ใช่ตู้เย็นนะคะ นี่ก็จะเป็นชั้นวาง ของต่างๆ แตงโม <laughs> จะเป็นตู้เก็บของ เก็บของกิน เก็บพวกจาน เก็บพวกของใช้อะไรต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็น ที่ของเรานะคะ พวกซอสไทยต่างๆนะคะ แล้วก็เก๊ะส้อมมีดอะไรพวกนี้นะคะ นี่จะเป็นเตาที่ทำอาหารแล้วก็เตาอบนะคะ ส่วนนี้จะเป็นแบบตู้เก็บแบบพวกเส้นใดๆนะคะ ก็จะเป็นพวกแบบเครื่องปรุงของปลาอะไรเงี้ย จะเป็นพวกแบบ เครื่องเขาเรียกอะไรอะพวกแบบพริกไทย เครื่องเทศเหรอฉันเรียกเครื่องเทศป่ะ <laughs> อะไรใดๆนะคะค่ะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นที่เก็บ หม้อ ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นตู้ขยะนะคะ ตู้ทิ้งขยะ ก็คือบ้านทิกจะแยกขยะ ไม่ใช่แค่บ้านทิกหรอกทุกบ้านนะคะ ต้องแยกขยะ ก็คือจะแยกเป็นอย่างนี้ ขยะแห้งก็คือใส่ในนี้ แล้วก็ขยะเปียกที่แบบว่าเป็นพวกเศษอาหารกระดาษทิชชู่หรือว่าแบบเป็นพวกที่ใส่แบบ เศษกาแฟก็จะทิ้งในนี้นะคะ ส่วนขยะเปียกที่แบบว่า แต่เป็นถุงเปียกอะไรเงี้ยก็จะแยกขยะไว้ในนี้ ส่วนข้างบนนี้เปิดยังแหละ <laughs> ลืม ก็จะเป็นพวกจานต่างๆ เครื่องปรุง น้ำตาลพริกเพิกอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ตู้นี้ก็จะเป็นจานชามแล้วก็แก้วนะคะ สูงมากบอกเลย แล้วแม่ฉันก็ชอบบ่นว่า อุ๊ยทำไมมันสูงจังเลยเนี่ย แล้วบ่นทุกครั้งที่แบบจะหยิบจานข้างบน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องทำกาแฟนะคะ แล้วก็กาน้ำร้อนนะคะทุกคน ส่วนนี้ก็จะเป็นมุมต้นไม้ ใดๆ มาเดี๋ยวเรามาเปิดตู้ลับกัน ชวง <laughs> กะปิปลาร้า แล้วก็แบบหอมกระเทียมครกสากอะไรนี้ก็อยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ของที่แบบว่ามีกลิ่นแรงเราก็จะมาไว้ในตู้นี้นะคะ ตู้ลับตู้ลับ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งกินข้าวนะคะ ซึ่งก็ไม่ค่อยได้นั่งกินข้าวรวมเท่าไหร่ ก็แบบไปนั่งกินตรงนู้นบ้าง คือนั่งกินแยกกันอะ <laughs> เพราะว่ากินข้าวคนละเวลานะคะ ซึ่งห้องครัวบ้านทีมันก็ไม่ได้ใหญ่นะคะ เพราะว่าบ้านทีมัน 65 ตารางเมตรนะคะ ถัดมาก็จะเป็นแบบห้องโถง ที่แบบเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ใดๆของสะสมก็จะเยอะๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้ สะสมนะคะ พวกแบบ แก้วแล้วก็แบบ เหล้า แชมเปญต่างๆนะคะ ก็จะไว้ในตู้นี้นะคะ แล้วก็จะมีตู้หนังสือนะคะ แล้วก็เป็นของสะสมอีกแล้ว รูปภาพอีกแล้ว รูปภาพกระจก รูปภาพ มีนกด้วยทุกคน <laughs> นี่จะเป็นชั้นวางทีวีนะคะ แล้วก็จะมีของสะสม นี่ก็รูปภาพ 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 นั่นก็รูปภาพ <laughs> นี่ก็รูปภาพค่ะ ก็คืออันนี้จะเป็นห้องแม่กับป้านะคะ แต่ว่าที่ขออนุญาตไม่ถ่ายนะคะ ต่อมาเราก็มาดูห้องทิกกัน ห้องทิกก็จะมีประตูกั้นนะคะ แล้วก็ม่าน ทบหนึ่ง อุ้ยเลียวมากทุกคน จะบอกว่ายังไม่ได้จัดอะไรเลย คือจัดไปแล้วแหละส่วนหนึ่ง แต่แบบมันก็ยังรกอยู่ดีอะเปิดเข้ามาก็จะเป็นโซฟาที่นั่งนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยตุ๊กตา แล้วก็รูปภาพอีกแล้ว รูปภาพอีกแล้วค่ะ แล้วก็น่าจะเป็นเสื้อผ้าของทีเองนั่นก็คือตู้เสื้อผ้าที่หนึ่ง แล้วก็จะมีของสะสมอีกแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะไว้แบบทำงานนั่งเล่นกินข้าวตรงนี้นะคะ ข้างล่างก็จะมีแบบพวกหนังสือของทิกนะคะ แล้วก็ตู้นี้ที่ไม่แน่ใจว่าเป็นตู้แบบตู้เอกสารของปาหรือเปล่านะคะ แต่ขออนุญาตไม่เปิดนะคะทุกคนเพราะว่ามันไม่ใช่ของทิกเนาะ ก็อันนี้เป็นคีย์บอร์ดของทิกนั่นเองนะคะ ที่10 ปีเล่นทีนะคะ เราเล่นเพิ่งซื้อมายังไม่ถึงปี นี่ <laughs> ก็จะเป็นต้นไม้นะคะ ต่างๆ แล้วก็รูปภาพ รูปภาพ รูปภาพ <laughs> ของสะสมต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ ไม่รู้ว่ามันคือตู้อะไรทุกคนคือน่าจะเป็นตู้แบบ ตู้เฉยๆ คือตู้วางโชว์อะไรเงี้ย แล้วก็อันเนี้ยที่ไม่กล้าใช้ในการเขียนนะคะ แต่ว่าเล่นคอมได้ แต่แบบไม่กล้าใช้เขียนอะเพราะว่าเหมือนมันแบบมันพับได้ แล้วทีอะเป็นคนชอบเขียนกด คือแบบนั่งกดอะแล้วก็แบบไม่ค่อยกล้าที่จะเขียนบนนี้เท่าไหร่ แล้วก็เลยปล่อยน้องไว้อย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันปิดขึ้นไปไม่ได้ มันไม่มีกุญแจนะคะ กุญแจมันหายไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกองเสื้อผ้าของเรา เพราะว่าไม่มีตู้จะใส่แล้วค่ะทุกคน แล้วก็เลยแบบแขวนพาดไว้ในนี้นะคะ ก็คือแขวนไว้ก่อน <laughs> แขวนอะไรล่ะพาดเอาไว้ก่อน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมุมเครื่องสำอางของเรานะคะ พวกแบบสกินแคร์ต่างๆใดๆ แล้วก็นี่จะเป็นตู้ <laughs> รกมากฮัลโหล หมวกเมิกเครื่องสำอางก็คือปนกันอยู่ในนี้คอนแทคเลนส์แล้วก็แบบเครื่องประดับต่างๆนะคะ <laughs> ดูดิ รกมากฮัลโหลบ่ไหวเด้อ ส่วนเกตที่2ไม่เปิดนะคะ เพราะว่าเป็นพวกแบบชุดชั้นในอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนตัวที่3ก็คือโอ้ <laughs> พวกกระเป๋าแล้วก็ของใช้แล้วก็แบบ พวกแบบ ของต่างๆอ่ะ คือแบบใส่รวมกันไปก่อน <laughs> ปิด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  นี่ก็จะเป็นตู้หนังสืออีกตู้นะคะ ในห้องทิก นี่ก็จะไม่ใช่หนังสือทิกนะคะ แต่เป็นหนังสือของปานะคะทุกคน ก็จะมีของสะสมต่างๆนะคะ แล้วก็ของสะสม แล้วก็ของสะสม <laughs> คือปาที่จะชอบมากชอบหนังสือชอบของสะสม แล้วก็แบบชอบรูปภาพมาก ก็เลยจะแบบมีพวกนี้เยอะหน่อยนะคะ ก็จะเป็นชั้นกระเป๋าของทิกนะคะ แล้วก็ของจิปาถะของทิกนะคะ อันนี้ก็คือเสื่ออะไรนะ เสื่อออกกำลังกาย อันนี้ก็จะเป็นชุดนอนนะคะ ที่ซักแล้วแต่ว่ายังไม่ได้พับนะคะขี้เกียจ <laughs> ก็จะเป็น รองเท้าทิกนะคะ ไว้ใส่ออกกำลังกาย ก็จะวางไว้ในห้องนอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าอีกหนึ่งตู้นะคะ ที่รกมาก ไม่อยากเปิดให้ดูก็ปิดไว้ดีกว่า <laughs> ก็จะเป็นแบบของแบบพวกไม้บงไม้แบตอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ข้างบนนี้นะคะ ส่วน ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้ใบหญ้านะคะ ต่างๆ <laughs> เยอะมาก แต่ว่าทิกปิดไว้นะคะ เพราะว่าทิกนอนนะคะ ทิกก็เลยปิดไว้ นี่ก็จะเป็น อุ๊ย ทุกคนทิกลืมพับผ้า นี่จะเป็นโซนที่ทิกนอนนะคะ เป็นเตียงแบบนอนคนเดียวนะคะ ก็จะแบบรกๆหน่อย อันนี้ก็จะเป็นแบบกางเกงที่แบบใส่บ่อยก็เลยจะเอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ ดูสิทำไมมันรกอย่างนี้เนี่ย แล้วก็นี่จะเป็น <laughs> นี่ก็จะเป็นแบบ คอมเคิมแบบโต๊ะทำงานแล้วก็วาง ไอ้นี่ไว้นะคะ พัดลมเพราะว่าบางวันมันร้อนอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดพัดลมมันตัวเล็กแล้วก็เลยเอาวางไว้บนนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบน้ำอันนี้ อุ๊ย อันนี้ <laughs> วอดก้าทุกคน <laughs> ที่ไม่ได้กินนะ นั่ <laughs> นแหละก็จะประมาณนี้แล้วก็เป็นพวกเอกสารนะคะ ส่วนนี้จะเป็นพวกเกมเกิมนะคะ ที่ก็จะเอาไว้ในนี้นะคะ ไว้เล่นกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ตรงนี้โอ้ยอย่างรกอะแล้วก็จะเป็นพวกกระเป๋านะคะ ที่ ไม่มีที่ไว้นะคะ ก็เลยมาวางไว้กองๆกันตรงนี้ก่อน แต่ปกติจะเป็นที่แบบที่เก็บแบบหนังสือเรียนอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่า ก็นั่นแหละช่วงนี้ไม่ได้เรียนก็จะวางพวกนี้ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยจัด
ข้างล่างก็ อันนี้เป็นระเบียบหน่อย
<laughs> แล้วก็นี้ก็จะเป็นแบบ โต๊ะข้างเตียงเฉยๆก็ไม่มีอะไรก็วางแบบพวกนาฬิกาพวกของที่แบบกระจุกกระจิกข้างๆ อันนี้คือมาไว้ไอ้นี่นะที่ไม่ได้เป็นคนสูบบุหรี่นะทุกคน คือเอามาไว้แบบจุดเทียนเฉยๆ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เกะเกะต่างๆนะคะ พาสปอร์ตและพวกนี้ของสำคัญก็จะอยู่ในนี้ นี่ก็คือสภาพเตียงนอนของทิกที่นอนแล้วลุกแล้วก็ไม่เก็บนะคะ <laughs> ก็จะมีนี่น่ารักมาก น่ารักปะ <laughs> ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นแบบพวกกรอบรูปต่างๆ แล้วก็วางกล้องต่างๆนะคะ แล้วก็แบบมีกล่องแบบกล่องของอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ จะประมาณนี้นะคะทุกคน
คือบ้านที่แบบไม่ได้รกหรอกทุกคนมันรกตรงแค่ห้องทิกนี่แหละ <laughs> คือทิกชอบวางของนู่นไว้นี่ไว้นั่นแล้วคือแบบตู้มันใส่ไม่พอนะคือมีตู้เสื้อผ้า2ตู้แล้วก็แบบมันใส่ไม่พอแล้วก็ต้องแบบมาแขวนไว้ตรงเก้าอี้ตรงอันนี้บ้างเลย <laughs> ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแบบพวกแบบแจ็คเก็ตนะคะไม่ก็ blazer นะคะที่แบบทิกเอาแขวนไว้ไม่ใช่แขวนเขาเรียกว่าพาดไว้บนเก้าอี้นะคะแล้วก็แบบกางเกงยีนอะไรพวกเนี้ยน่าเกลียดเนาะ <laughs> คือบ้านที่ทิกอยู่ตอนนี้ก็เนื้อที่ประมาณ65ตารางเมตรนะคะ ก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 4.5 ถึง 5 ล้านโครนนะคะ ก็ตีเงินไทยก็ประมาณเกือบ 20 ล้านบาทนะคะ <laughs> แต่ทุกคนคืออย่างนี้ ตรงที่ทิกอยู่เนี่ย มันเป็นในเมืองแล้วทำเลมันดี คือเป็นแหล่งแบบผับบาร์อะไรพวกเนี้ย ถ้าให้เทียบกับกรุงเทพก็จะอยู่ประมาณแบบทองหล่ออะไรประมาณนี้ มันก็เลยแพงนะคะ ถ้าให้เทียบกับไทยที่แบบ 20 ล้านนี่คือแบบได้คฤหาสน์หลังใหญ่เลยนะ ในโคราชอะแต่ก็นะทุกคนเราค่าครองชีพมันไม่เหมือนกัน แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าอันนี้เช่านะคะไม่ได้ซื้อนะคะ คือปาที่ก็เช่ามาประมาณ 20 ปีได้แล้วอะด้วยความที่แบบบ้านมันอยู่ในเมืองแล้วมันอยู่ติดริมถนน แล้วก็ใกล้กับ รถไฟฟ้า มันก็เลยแบบแพงนะคะ แต่ถ้าแบบเลยไปนอกๆหน่อยก็อาจจะไม่ได้ราคานี้นะคะ ก็อาจจะถูกลงกว่านี้หน่อย แต่ก็อย่างที่หลายๆคนรู้นะคะ บ้านสวีเดนนั้นแพงมากแล้วก็หายากมากทุกคน แล้วก็ค่าเช่าที่เช่าที่ตรงนี้นะคะ ก็อยู่ประมาณ 8,000 8,500 โครนประมาณนี้ค่ะ ก็ตกอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะคะ ต่อเดือน ซึ่งถือว่าราคาสูงเหมือนกัน <laughs> ก็ที่ทิกอยู่นะคะจะเป็นแบบอพาร์ตเมนต์นะคะ ไม่เชิงคอนโด เพราะว่า เขาไม่ได้เรียกคอนโดทุกคนเขาเรียกเป็นอพาร์ตเมนต์อะแล้วก็ทิกอยู่กับป๊ากับแม่นะคะ3คนนะคะ ก็รู้สึกว่ามันก็พอดีแบบลงตัวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าป๊ากับแม่ก็ไม่ได้อยากให้ทิกย้ายไปไหนแล้วทิกก็ไม่ได้อยากย้ายไปไหนด้วย <laughs> ก็นั่นแหละค่ะทุกคนเป็นการรีวิวบ้านที่เขินๆงงๆนิดนึง <laughs> ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย